เดี๋ยว ไม่ต้องกลัวนะ เนี่ยดูเขาไม่ได้ไม่ได้หาบ้านให้กันง่ายๆนะคะแมวจรนะคะ หาไผ่วันนี้เขาก็จะหาแม่เขาเนาะ มาเท่ามา มา ก่อนอื่นนะ เราต้องรักกันก่อน ไม่ต้องกลัวพี่ขึ้นมาหาหนูตั้งหลายครั้งแล้วอาทิตย์หน้าหนูก็มีบ้านแล้วนะ ไปบอกเพื่อนมาเร็วเพื่อนไปหลบอยู่ไหน อืม อืมเพื่อนไปหลบอยู่ไหนลูก อืม แม่เขาเป็นแมวจรนะคะตัวนี้แม่เป็นแมวจร แต่ไม่อยากให้ลูกเป็นแมวจรเหมือนเขา แม่ก็คือกลัวคนเลยแต่ว่า ก็มาขอกินข้าวที่บ้านอยู่เพราะว่าบ้านก็ขายไข่นะคะแล้วก็ไปตลาดนัดก็ปอกไข่ทุกวันเป็นไข่ตัวไข่ข้าวก็เลย มีเศษอาหารให้เขาบ้างนะคะแล้วก็ให้อาหารเม็ดเขาบ้างนะคะแต่เขาก็ยังไม่ให้เราจับนะคะแม่แมว ทีนี้เขาก็ออกลูกหลายคอกแล้วนะคะประมาณห้าคอกแล้วได้นะคะออกทุกปีปีละสองคอก ช่วยก็ช่วยตลอดนะคะ นี่นะ ไม่อยากให้เขาเป็นเหมือนแม่เนาะ แม่ก็หลบหลบซ่อนๆกลัวคนอยากให้มีบ้านอันนี้ก็คือได้บ้านแล้วแต่ว่าเขาก็ยังกลัวคนอยู่แล้วเขาก็จะมีพี่น้องด้วยมีพี่น้องเท่าไหร่นะอีกสามตัวไม่รู้ไปไหน พี่เราขึ้นมาหาอยู่พี่พยายามใช้เสียงหรอ เสียงแมวเรียก เปิดเสียงแมว ไม่กลัวไม่กลัว พยายามให้เขาชินก่อน หืม จ้ะ ไม่กลัวนะ พี่เล่นด้วยพี่เล่นด้วยบ้านหลังนี้ก็คือไม่มีใครอยู่นะคะ ไปอยู่ที่สวน ก็กลับมาอาทิตย์ละครั้งแล้วข้างบนก็ไม่มีใครอยู่ ก็เลยมีน้องแมวมาออกลูกไง รักพี่ไหม อืม แต่ว่าแม่ก็เลี้ยงดีอยู่นะแม่ก็เลี้ยงอ้วนอยู่ตอนนี้ก็น่าจะได้ใกล้สองเดือนแล้วนะคะ ไม่ไปไม่ไป ไปไม่ไป เท้าไม่ไปนะเท้า ตอนนี้พี่กำลังหาน้องดำอยู่เพราะว่าวันนี้น้องดำต้องได้ไปอยู่บ้านแล้ว น้องดำต้องได้ไป ได้บ้านอบอุ่นแล้วน้องดำวันนี้นะพี่หาน้องดำไม่เจอไงทีนี้นะ น้องดำไปไหนทำไมไม่ชวนน้องดำมาอยู่ด้วยล่ะ หืม น้องดำไปไหน ไหน แมวจรเขาน่ารักอยู่นะคะ นี่นะแมวจรก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ